สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณต๊อกด้วยนะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะขอต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่รายการ Pinnacle Vibes นะคะ รายการที่จะพาทุกคนนะคะเข้ามาเก็บเกี่ยวสาระดีๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นความรู้เล็กๆน้อยๆนะคะ เพื่อนำไปใช้ในชีวิตและธุรกิจค่ะ ก็วันนี้เราพบกับใครนะคะมด
วันนี้นะคะเราพบกับตัวตึงแห่งเมืองลำพูนค่ะนั่นก็คือพี่ต๊อก สุกิจวิพรหมชัยค่ะ
สุกฤตวิพรหมชัย เย้ ค่ะ เอาคำถามแรกเลยเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา อยากถามชีวิตในวัยเด็กของคุณต๊อกนิดนึง อยากให้เล่าแต่ว่าคือ30วิมันจะเร็วไปนะ
ครับ
เอาให้สัก1 นาทีเชิญค่ะ
40 วิได้ครับ ชีวิตในวัยเด็กก็ ผมก็เป็น ลูกคนเดียวครับที่เติบโตขึ้นมาในครอบครัว วัสดุก่อสร้างแต่แรกเลย
ค่ะ
เป็นลูกผู้ชายลูกชายคนเดียวของครอบครัวครับ
อือฮึ
ที่เติบโตมากับ วัสดุก่อสร้างเติบโตมากับการเมือง
การเมือง
จำความได้ก็ตั้งแต่อายุ8ขวบครับพ่อก็อยู่ในวงแวดวงการเมือง เราได้เห็นการทำงานของพ่อเนาะที่ทำเพื่อคนอื่น
ค่ะ อืม
อืม
ทำเพื่อครอบครัว
ที่พี่ต๊อกเห็นมาเนี่ยว่าพ่อเป็นทั้งนักธุรกิจด้วยไหมแล้วก็นักการเมืองด้วยเนาะเพราะว่าพ่อต้องควบคุมดูแลเรื่องของงานร้านก่อสร้างใช่ไหม
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
พี่ต๊อกเห็นมุมมองอะไรบ้าง ทั้งในเรื่องของการเมืองและเรื่องมุมมองของธุรกิจ
ฮะ
ธุรกิจอืม
ก็พ่อก็ได้สอนหลายๆอย่างครับ ให้ผมเนาะก็คือในมุมมอง การเมืองเนี่ยการเมืองเป็นพ่อได้ทำเพื่อคนอื่น จากการที่เขา สำเร็จในธุรกิจละเขาพร้อมก็ออกไปทำเพื่อสังคม ให้ อะไรกับสังคม
อ่าฮะ
ช่วยพัฒนา ท้องถิ่นครับเป็นนักการเมืองท้องถิ่นก็พัฒนาท้องถิ่นก็ทำให้เราเห็นตรงจุดเนี้ยก็ได้เห็นในสิ่งที่พ่อทำเนาะว่าการได้ทำเพื่อคนอื่น
อือฮึ
มัน และพอบ้านเมืองพอท้องถิ่นได้พัฒนาขึ้นเนี่ย คนในท้องถิ่นก็อ๋อ พูดถึงพ่อเราในทางที่ดีก็คืออ๋อได้ช่วยพัฒนา
อ่า
ให้ตำบล ยกระดับขึ้นไปจากระดับจังหวัดไปสู่ระดับประเทศโอ้เราก็เป็นความภูมิใจครับที่ได้เห็นพ่อได้ทำให้คนอื่นอืม
แล้วมัน ด้วยความที่ได้ยินเรื่องเล่ามาเนาะว่าเป็นลูกนักการเมืองเป็นลูก ของคนที่มียศ
อืม
มีระดับเนี้ย
ครับ
มันมีอิทธิพลใช่ไหม
พี่ต๊อก มันมีอิทธิพลเนาะเหมือนว่าเป็นลูกของคนมีอิทธิพล
อืม อืม
พี่ต๊อกเคยได้รับอภิสิทธิ์ที่เขาได้ยินที่เขาเล่ากันมาเนาะว่าเออลูกนักการเมื
ลูกนักการเมือง
<laughs>
องจะได้สิทธิพิเศษมีอภิสิทธิ์ใน
โอ้
มีก่อมีก่อ
การ นู่นนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ ไม่มีครับคือพ่อก็ไม่ได้สอนให้เราต้องไปเอาเปรียบใครเนาะก็พ่อสอนให้เรา เป็นคนดีเป็นคนจริง ทำอะไรอ่ะถ้าเราเป็นคนดี เนาะไม่ไปทำให้ใครเดือดร้อน เราเป็นคนจริงคือเราทำจริงในเรื่องการทำธุรกิจด้วยตัวจริงด้วยคือทำอะไรให้มันเป็นจริงเป็นจัง หรือว่าเก่งในด้านนี้นะครับเนาะแล้วเรา เนี่ยครับคือถ้าเราไม่ทำให้ใครเดือดร้อนใครก็มาทำอะไรเราไม่ได้ เราทำอะไรให้มันถูกต้อง
อืม อืม
พ่อสอนอย่างนี้เลย
อืม
ถ้าเราทำถูกต้อง มันก็ไม่มีใครทำอะไรเราได้
อืม
อย่าไปใช้อภิสิทธิ์อะไรที่มีเลยคือทำด้วยตัวเองดีกว่า
ใช่ครับ
อืมเราพูดถึงเรื่องของตัวธุรกิจนิดนึงก็คือเท่าที่ทราบมานี่คือต๊อกไม่ได้ทำอย่างเดียวนะก็คือจะมีทั้ง ธุรกิจที่เป็นธุรกิจดั้งเดิมของครอบครัวมาก็
ครับ
อ่าฮะ
คือธุรกิจ พวกวัสดุก่อสร้างแล้วก็ยังทำอะไรอีกหลายๆอย่างทำไมมันถึงแบบดูหลากหลายแล้วก็หลายอย่างจังเลยทำไมถึง
ครับ
ต๊อกเลือกที่จะทำอะไรหลายๆอย่างในเวลาเดียวกัน
ก็ ก็มีหลายอย่างครับคือหนึ่งวัสดุก่อสร้างเนาะพอเราทำวัสดุก่อสร้างเนี่ยเรามาต่อยอดธุรกิจ
อืม
ของพ่อของแม่ แล้วคือแบบเราอยากให้พ่อกับแม่ได้พักบ้างละ
อืม อืม
หรือว่าได้เฟดตัวออกไป เขาก็เหมือนทำธุรกิจมันไม่มีเกษียณเนาะ
อืม
เราก็แต่เราก็อยากให้พ่อกับแม่ได้พักแล้วก็มาสืบทอด
อืม
สืบทอดต่อยอด
สานต่อธุรกิจ
อืม
พอเราทำธุรกิจมันก็จะมีช่องทางอย่างอื่น ที่ต่อยอดจากวัสดุก่อสร้าง
อืม
ผมก็ออกไปทำบ้านขายแล้วก็เอาใช้วัสดุในร้านของเรา ต่อยอด
อืม
ออกไปทำ
คัดเกรดนะคะคัดเกรด
อืม
นะครับ
ก็คือมาทำเป็นอะไรนะเป็นบ้านโครงการบ้านด้วย
บ้านโครง
โครงการ
ใช่ไหมคุณ
การบ้าน
หมู่บ้าน
มีอีกคุณมีอีกคุณมีอะไรอีก
แล้วก็ มันก็จะมีที่เราทำ แบบว่าเราอยากทำเรามองเห็นโอกาสดีกว่า
เออ เอามองเห็นโอกาสเออ
เห็นโอกาส
พอเราเห็นช่องทางเห็นโอกาสอย่างเช่น การทำ โรงแพ็คผักเนี่ยครับ
อืม
อืม
ในพื้นที่บ้านเราก็จะมีคนปลูกผักเยอะมาก
อือหือ
แต่ ไปส่งให้พ่อค้าคนกลางหมด
อืม
เราก็เลย
อืม
เห็นโอกาสตรงนี้ก็เลยรวมกลุ่มเกษตรกรจัดตั้งเป็นวิสาหกิจขึ้นมาเพื่อเขาก็จะได้มีที่ส่ง
อือหือ
ไม่ใช่ส่งเฉพาะแม่ค้าคนกลาง ก็วิสาหกิจของเราคือทำส่ง ในห้างเทสโก้โลตัสแมคโครเนี่ยครับก็เป็นโอกาสของเกษตรกรซึ่งมันก็สืบเนื่องมาจากที่เราที่พ่อก็คือมีกลุ่มเนาะแล้วเขาก็ ทำโอกาส ในกลุ่มตรงเนี้ยคือให้เราไปบริหาร
อืม
พอตั้งกลุ่มมาจาก เขาเรียกว่าเทศบาลตั้งกลุ่มขึ้นมาแต่พอเกษตรกรนะครับก็คือเขาชินกับการปลูกมาตลอดชีวิต
อือหือ
อืม
เราก็ไปช่วย support ในเรื่อง การขายการตั้งโรงงาน
อือหือ
การขายการพัฒนาคือทำให้ เกษตรกรหรือชาวบ้านเรานะครับมีรายได้เพิ่มขึ้น
อันนี้
อืม
ไป
ก็เป็นเหมือนเป็นช่วยทั้งเรื่องธุรกิจแล้วก็เป็นเรื่องของการช่วยเหลือไปด้วยเนาะ
ใช่ก็
ใช่ครับ
ได้ทั้งเรื่องธุรกิจและเรื่องของ
คือ
มันก็เป็นโอกาสทางอ้อมที่เรา
การช่วยเหลือ
เป็นโอกาส
ได้รับจาก
อ่าฮะ
นะคะ
พัฒนาชุมชนไปด้วย
แตะเรื่องความรักนิดนึงดีกว่าอันนี้คือดิฉันรู้ว่า
ได้ข่าวว่ารักเดียวใจเดียวมาตลอด 20กว่าปี
เป็นคนรักเดียว
เชื่อไหมครับ เออเออ
ทำไมต้องถามว่าเชื่อไหมเป็นเรื่องที่น่ากลัวมาก
บอกใครก็ไม่มีใครเชื่อเลยครับว่า
ให้เขาถาม
คบกันมา25 ปีกับ
ซึ่งมันคบมาตั้งแต่ถ้างั้นต้องตั้งแต่ตอนเรียนเลยเนาะ
อืม 25 ปี
กับตั้งแต่ตอนเรียนเลยครับใช่ครับ
โอ้ยถามเขานิดนึงว่ามีมุมมองยังไงเรื่องความรักบ้างเออ
ความรัก
อืม
มุมมองในเรื่องความรักแหละครับหัวเราะเลย
อัน
สิ จะบอกอย่างนี้ว่าสิ่งที่เราทำให้เราอะอยู่ด้วยกัน ยาวดีกว่า
อ่า
เพราะอะไรเพราะเราเชื่อใจกัน
อืม
สิ่งที่ผมได้ก็คือความเชื่อใจกัน เราให้ความไว้วางใจซึ่งกันและกัน
อืม
อือหือ
แต่ไม่ใช่ว่าเราจะไปไว้วางใจเขานะเราต้องทำตัวเราอะให้เป็นที่น่าไว้วางใจของฝ่ายตรงข้าม
อือหือ
นะครับ
อืม
มันก็เหมือนทุกอย่างครับการธุรกิจความรักที่เรา ต้องไว้ใจ trust นะ
ใช่ก็น่าจะเหมือนใน
คำถาม
community ของเราที่ BNI ก็มักจะพูดถึงว่าเรื่องของ trust เนอะการทำธุรกิจต้องมี
ใช่ครับ
trust นะคะก็ตอกก็เอาเรื่องของความรักก็คือเรื่องเดียวกันเลยก็คือว่าเป็นเรื่องของการที่แบบว่าเราต้องไว้ใจเขาใช่ไหมแล้วก็เขาก็จะไว้ใจเราคือ
ไว้ใจ ใช่ครับ ใช่ครับ
คุณต้องทำยังไงก็ได้ให้เขาเชื่อคุณถึงแม้ว่าเขาจะไม่เชื่อคุณก็ตาม
อืม
ความไว้ใจเป็นพื้นฐานของ
โอเคก็คือ
เออ
ความรัก
trust take time ใช่เป็นพื้นฐานของความ
อ๋อนั่นแหละครับ trust take time
รัก โอเคงั้นมาพูดถึงเรื่องของการทำธุรกิจนิดนึงก็คือว่านอกเหนือจากที่เราจะรู้ว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่ทำธุรกิจหลากหลายละ
ครับ
ก็คือคุณเอาตัวเองอะเข้าไปอยู่ในหลายๆ community ด้วย community นะก็อย่างเช่นเท่าที่เราทราบอุ้ยหลายตัวเลยนะคะ
อืม ครับ
หลายแวดวง
BNI YEC หลายๆอย่าง
ครับ
เอ๊ะทำไมถึงเอาตัวเองเข้าไปเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง
ว่างครับโอ้ไม่ใช่ครับ
ว่า เอออันนี้น่าเชื่ออยู่ อืม
ก็สืบความมาเมื่อก่อนก็ตามพ่อไปครับก็คือเขาพ่อก็อยู่ทั้งในด้านสังคมธุรกิจแล้วก็สังคมท้องถิ่นเนาะ
อ่าฮะ อ่า
แล้วก็ตามเขาไปมัน เรามองเห็นโอกาสครับ
อืม
บางทีมันก็ไม่ได้เป็นโอกาสทางตรงมันอาจจะเป็นโอกาสทางอ้อมที่เราได้ อย่างเช่นเราเข้าไปอยู่ในสังคมเราไปช่วยงานเราไปช่วยงานหอการค้าอย่างเงี้ยครับแล้วก็ได้โอกาสทางอ้อมคือเราได้ไปประชุมกับผู้ใหญ่ในจังหวัด พอเราได้ไปประชุมเราก็จะได้รู้จักท่านแต่เราก็ไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรนะครับคือเราจะได้ไป
อือหือ
เรามองเห็นโอกาสคืออย่างเช่นเขาประชุมเรื่องถนนเนี่ยครับเส้นไหนจะใหม่จะตัดใหม่
จะไปซื้อที่รอไว้เลย
จะซื้อที่รอไว้ <laughs> เราก็จะรู้โอกาส ก่อนคนอื่น
อือหือ
ครับ
พี่กำลังจะถามเมื่อกี้ว่า <clears throat> แล้วไอ้สิ่งที่คุณได้จากตัวธุรกิจมันเป็นยังไงแต่ถามถึงเรื่องทางอ้อมเขาบอกเรื่องทางอ้อมมาเรียบร้อยก็คือว่าคือเวลาที่เราเข้าไปแล้วเราก็จะมองเห็นโอกาสโอกาสนั้นไม่ว่าจะเป็นทางตรงหรือทางอ้อมก็คือทำให้คุณเหมือนกับว่าเรามีหูมีตาถูกไหม
ใช่ครับ ใช่ครับ
ก็คือว่าสามารถที่จะมองเห็นอะไรที่มันแบบกว้างมากขึ้น
ครับ
ใช่ไหมโอเคแล้วถามถึง BNI นิดนึงแตะ BNI นิดนึง why BNI Pinnacle
ทำไมถึงต้อง BNI ก็เริ่มจาก BNI ก็เป็นสังคมธุรกิจเนาะเราทำธุรกิจ
ค่ะ
เราก็ ต้องมาอยู่ในวงการธุรกิจ ซึ่ง BNI ก็ตอบโจทย์สำหรับผมก็คือ มีหลายๆอาชีพ ที่ เป็นบางอาชีพที่เรา ได้มาเรียนรู้ซึ่งกันและกันดีกว่าได้มาเรียนรู้ธุรกิจเพื่อนซึ่งบางธุรกิจเราก็ไม่เคยรู้มาก่อนเลย
อือฮึ
ก็เป็นโอกาสครับ
อืม
พอเรารู้ว่า BNI ระบบเขาเป็นแบบนี้ เขามีระบบนะเขาวางระบบ เราพอเราทำตามระบบครับโอ้
อืม
มันเป็นระบบที่ ดีมาก work มากสำหรับผม ในการทำธุรกิจแล้วก็ได้เรียนรู้อะไรหลายๆอย่างจาก BNI
มีเรื่องที่ไม่ดีบ้างไหมคะไม่ดีในที่นี้ก็คือว่าเราไม่รู้ว่าเรื่องนั้นเป็นเรื่องที่ดีหรือไม่ดีแต่ว่ามีคนกล้าที่จะบอกเราว่า
มันเป็นการมันเหมือนเป็นความเป็นการทัชกันเหมือน
อืม
ที่บอกเมื่อกี้ครับคือพอเราได้เข้ามาใน Pinnacle
ก็คอยบอก
ก็จะมีสิ่งดีๆที่ เพื่อนเตือนในสิ่งที่
อ่าฮะ มันไม่ดี
มันในสิ่งที่เขาเรียกว่ามันไม่ดีหรือว่าไม่ใช่ไม่ดีคือในสิ่งที่ไม่ควรจะทำ
อ่าฮะ
มันก็ พอเราเหมือนเรารู้จักกันไม่นานนะครับ แต่เพื่อนอะ บอกทั้งสิ่งดีและสิ่งที่ไม่ดีมันเราก็แบบมันต้องไม่ต้องไปใช้เวลาที่เราจะเอาตัวเราไปเสี่ยง
ไปลองผิดลองถูกกับเรื่องนั้นอ่าฮะก็เหมือนว่าเป็นแนวทางเพราะว่ามีคนเคยลองเคยประสบแล้วแล้วก็มาบอกว่าทางนั้นมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะซึ่งก็เป็นทางลัดให้กับเราได้อีกทางหนึ่ง
ไม่ต้องลองผิดลองถูกใช่ ครับ ใช่ครับ
ในนี้นะคะใน BNI นี้
ถ้า สมมุติว่าในวันศุกร์นี่หาคุณต๊อก ไม่เจอจาก จะบอกว่าไม่เจอไม่ได้นะเขาเป็นคนที่ทำตามกติกานะเขาจะมาประชุมทุกเช้าถ้าเลยจากเช้าไปเราจะเจอคุณที่ไหนได้บ้าง
เลยจากเช้าไป
เย็นเลย
เอาเย็นเลยก็ได้
<laughs> เย็นเลยได้ไหม
เย็นเลยถ้าเราไปหาเจอตัวเขาเราจะไปเจอเขาที่ไหนได้บ้าง
ก็ มันช่วงเนี้ยผมช่วงเนี้ยผมได้เรียนรู้เรื่องการแบ่งเวลา
เดี๋ยวนี้เหนือฟ้าคุณยังไปอยู่ไหม <laughs> อ่า
อืม
คือผมช่วงหลังมาเนี่ยได้ไป take course อะไรก็ตามอะแต่คือแบบผมได้เรียนรู้ว่า ทุกวันเนี่ย ถึงแม้งานจะหนักเยอะขึ้น แต่ผมก็มีเวลาเยอะขึ้น มันอยู่ที่การจัดสรรเวลาของเราครับเหมือนผมก็ทำหลายๆอย่างเนาะแต่คือทุกวันเนี้ยมัน run ได้ก็คือเวลาเรื่องเวลา
ต้องใช้เรื่องการแบ่งเวลาหน่อย
เราจัด เราแบ่งเวลาเหมือนเมื่อก่อนครับที่ผม
การจัดสรร
มีเยอะมากเลยสมมติมี10อย่างที่จะต้องทำ
อืม
แต่เรา ไม่รู้จะทำอะไรก่อนมันก็เลยมั่วไปหมดเรากำลังทำอย่างที่หนึ่งแต่คิดถึงอย่างที่10ละ
อ
อืม
มันก็จะมาปะปนแต่ผมได้การแยกแยะเรื่องการแบ่งเวลา
ืม และการเรียงลำดับความสำคัญด้วยไหมคะแบบนี้
อือฮึ เราเขาจะบอกว่าอย่างเงี้ยครับคือ
การจัดลำดับความสำคัญ
ทุกทุกงานนะครับเราต้องมีที่อยู่ให้มัน
อือฮึ
ต้องมีที่อยู่ให้งาน
อ่า
ไม่ว่าจะงานทุกอย่างคือมันไม่ได้ทำสำเร็จนะ เดี๋ยวนี้เนาะ
อืม
เราต้องมันจะมีที่อยู่ให้มันคือ เราต้องวางงานคืออ่ะ สิ่งที่ควรจะต้องทำในวันนี้
อือฮึ
วันพรุ่งนี้
อันนี้คือหมายถึงคำว่าที่อยู่ใช่ไหมคะตอน
อันไหน ใช่อันนี้คือคำว่าที่อยู่
ค่ะ
สิ่งไหนที่ยังไม่สำคัญเราเอาไปวางไว้อาทิตย์หน้าได้ไหมแต่ต้องมีที่อยู่ให้มันทุกอย่าง
อืม ต้องมีที่อยู่
สำคัญเร่งด่วนสำคัญแต่ไม่เร่งด่วน
อือฮึ
เร่งด่วนแล้วก็อะไรนะพี่เขาเรียกยังไงนะ
<laughs>
สำคัญและเร่งด่วน
สำคัญเร่งด่วน
สำคัญไม่เร่งด่วน
สำคัญไม่เร่ง
ครับ
ไม่เร่งด่วนไม่สำคัญ
ด่วน
และอย่าลืมสำคัญคือที่สุดบายของผมคือครอบครัวครับ
ไม่เร่งด่วนสำคัญ นี่
เราต้องมีเวลาครอบครัว
ต้องมาก่อน
วันนี้คุณต๊อกเขาจะดูหล่อเป็นพิเศษนะคุณมันว่าไหมล่ะ
ด้วย
ดูดีค่ะดูดี
ดูดิ
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっと。
ดูดีๆค่ะดูดีๆ
<laughs> เออฮะ
ถามต๊อกนิดนึงว่าชอบตัวเองตอนไหนมากที่สุดนะ
อ๋อชอบตัวเองตอนไหนที่สุด
ตอนนี้ ค่ะ
ก็ ชอบตัวเองที่สุดก็คือตอนนี้ครับ
ชอบตอนนี้
เพราะตอนนี้เป็นช่วงที่เรา เก็บเกี่ยวประสบการณ์
อือหือ
เอามาไว้ได้มากที่สุด
อืม
ประสบการณ์ก็จะสอน เรื่องราวเรา <laughs> มีเรื่องราวเยอะแยะมากมายเนาะทั้งดีและไม่ดีแล้วก็เก็บ มาแยกแยะเอานะครับว่าเราควรจะใช้ชีวิตใช้เรื่องราวยังไงแต่ก็ชอบตัวเองตอนนี้ที่สุดครับก็เหมือนแบบมีประสบการณ์เริ่มมีประสบการณ์กับชีวิตแล้วเราก็มีตอนนี้ก็มีลูกแต่พอมีลูกมาก็จะมีอะไรที่แรงบันดาลใจในการที่จะทำเพื่อเขาทำให้ชีวิตช่วงนี้คือต้องวางแผนแล้วก็ต้องระวัง
ค่ะ
มากที่สุดเพราะเป้าหมายเราก็คือเป้าหมายเราก็มีเพิ่มขึ้นมาอีก
อืม สุดท้ายนิดนึงค่ะก็คืออยากให้ต๊อกฝาก3คำนิดนึงอันนี้เป็น3คำปิดท้ายของรายการนะคะที่
ครับ
เรามักจะถามแขกรับเชิญเสมอเลยก็คืออยากให้ต๊อกพูดถึงเรื่องที่ตัวเองสำเร็จเรื่องที่เรียนรู้แล้วก็อยากจะขอบคุณใครไหมเชิญค่ะ
เรื่องที่สำเร็จ เรื่องที่เรียนรู้
แล้วก็อยากจะขอบคุณ
ขอบคุณใครไหม
ค่ะ
อืมค่ะ
ก็สำเร็จก็ณปัจจุบันดีกว่าครับก็มันก็เริ่มต้นจากการ ได้ มาเข้าสังคมเนาะเข้าไม่ใช่มาเรียกเข้าใน BNI นะ ผม มาเข้า BNI ได้ประมาณ3ปี มันก็เหมือนเป็นจุดเริ่ม จุดเปลี่ยน
อืม
เพราะเรายอมรับว่าเราได้มาเรียนรู้จาก BNI ทั้งทางตรงและทางอ้อมเหมือนที่บอกหลายๆเรื่องทั้งเรื่องธุรกิจแล้วก็ไปต่อยอดในเรื่องการพัฒนาตนเอง พอเรา มันก็ตรงกับสิ่งที่เราขาดหายเหมือนที่ถามว่าทำไมผมต้อง เรียน เทคคอร์สหลายๆคอร์สมันก็เหมือนว่าเพราะผมไม่รู้เรื่องนั้นผมก็เลยไปเรียน
อือฮึ
เรียนเรียนเรียน ก็ไปศึกษามันก็ทำให้เรา ได้โอกาสครับได้โอกาสในการที่จะ พัฒนาตนเองและโอกาสทางธุรกิจเนาะ
อันเนี้ยพี่ต๊อกมองว่ามันเป็นเรื่องที่พี่ต๊อกแบบสำเร็จ
สำเร็จ
สำเร็จก็คือการที่ตัวเองอะครับเขาเรียกว่าเอาชนะใจตนเองดีกว่า
เอาชนะใจตัวเอง
จากเมื่อก่อนที่เป็นคนที่ เป้าหมายเราอยู่ที่เป้าหมายครับเป้าหมายเราเบอร์เบอร์แต่ตอนเนี้ย เป้าหมายเราชัดเจน
ชัดเจนขึ้น
อือฮึ
ก็เลยเกิดการเรียนรู้
เราก็เลยเกิดการเรียนรู้ใช่ครับ
อืม
โอเคแล้วเรื่องที่ต๊อกอยากจะขอบคุณ
ขาดไม่ได้เลยคือ ขอบคุณ BNI ครับที่เป็นสังคมที่ทำให้ผม เหมือนที่บอกครับทำให้ผมเรียนรู้ทำให้ผม พัฒนาตนเองเนาะ คือพอมันได้พัฒนาตนเองอ่ะคือมันก็ทำให้คนรอบข้างทั้งครอบครัว แล้วก็สังคมที่อยู่ มันได้พัฒนาขึ้นไปด้วย จากการที่เราได้เป็นผู้นำครอบครัว เป็นผู้นำองค์กรครับ ก็ได้พัฒนา สังคมองค์กรเราให้น่าอยู่ขึ้นไปด้วยครับ
ก็คือว่าที่อยู่รอบๆตัวเราอะก็ได้พัฒนาร่วมกันขึ้นไปด้วยกัน
ใช่ครับ
โอเคก็สำหรับวันนี้ค่ะก็เป็นช่วงเวลาดีๆที่มีค่ามากนะคะก็หวังว่า ผู้ชมนะคะทุกท่านที่ได้แวะเวียนเข้ามาอยู่ในรายการนะคะก็คงจะเก็บเกี่ยวอะไรไปไม่มากก็น้อยนะคะก็สำหรับพี่เองก็เรียนรู้ว่า น้ำที่ไม่เต็มแก้วของคุณสุกฤษนะคะก็ทำให้เกิดการเรียนรู้ต่างๆอย่างมากมายแล้วก็ทำให้เกิดโอกาสดีๆในชีวิตเสมอนะคะเพราะว่า เราได้เอาตัวเองเข้าไปเจอแต่สิ่งดีๆแล้วก็สิ่งดีๆแล้วรวมถึงเพื่อนดีๆทุกอย่างทั้งหมดนะคะก็ ช่วงท้ายนะคะก็ฝากไว้สำหรับรายการ Pinnacle Vibes นะคะก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด
สับตะไคร้
Subscribe อะไรทั้งที่มีทั้งหมดนะคะดิฉันก็ไม่รู้ว่าอะไรยังไงบ้างนะคะก็เขาก็จะขึ้นอยู่ตรงนี้นะคะก็ฝากรายการไว้ด้วยแล้วก็เราจะพบกันใหม่นะคะใน
สับ
วันที่1แล้วก็16ของทุกๆเดือนถัดไปนะคะจะเป็นใครนั้นนะคะก็ฝากติดตามนะคะวันนี้ก็ขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ